วันนี้พบกับน้องอุ้มน้องเติร์ท Channel วันนี้จะมาสร้างบ้าน
สร้างบ้านอะไรลูก
จากเก้าอี้ต้องทำอย่างนี้ก่อนเลย
ทำแบบไหน
นี่ทำสองอัน นี่ทำ
โอ้โหไวมากเลยอ่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญมากเลยอ่ะ
แล้วก็ทำอย่างนี้ข้างหลังก็ปิดไว้แล้วก็เอาหมอนรองจะได้ไม่เจ็บ
เอาสิหาทำดูสิ
เดี๋ยวเอาหมอน
มาดูซิอุ้มน้องเติร์ทจะทำบ้านยังไง
บ้านแบบไหน ว่าสวยป่ะ
บ้านสวย
บ้านสวยเว้ย
โอ้เจ้านี้ก็ช่วยพี่อุ้มโอ้โหถือมาเลยอ่ะ โอ้โห
นี่ทำนี้สองอันแล้วก็ปูเลยแล้วเอาตุ๊กตามาตกแต่งบ้าน
ตกแต่งตกแต่ง
ขอปูก่อน
ตกแต่ง
ช่วยกันช่วยกันนะ
เฮ้ยจะตกอ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเอาหมอน มาบัง
โอ้ทำอะไรกันในนั้นน่ะทำอะไรอยู่
ตามบ้าน
ทำบ้าน
ตามตู้
สนุก สนุกไหมครับ
ตามตู้
เดี๋ยวพี่ขอทำที
ตามตู้
ทำก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
ตามตู้ ตู้ไหน
ประตูทำประตูอ๋อเอาหมอนข้างมากันไว้
อ๋อทำประตู
โอเคก็ได้
ตู้ไหน
มาแล้ว
โอ้ทำอย่างว่องไวเลยอะทำอย่างว่องไวเลย
ใส่ข้างในทำอย่างไว วันนี้ทำแบบ speed เลย
โห speed มากเลย
speed สุด
เสร็จหรือยังเนี่ยเสร็จหรือยัง
นี่เอานั่งลง นี่แล้วก็มาข้างทำประตู เสร็จแล้ว
ว้าวเสร็จแล้วนี่บ้านใครทำบ้านให้ใคร
เย้ ทำบ้านให้น้อง
ทำบ้านให้น้องเหรอน้องชอบไหม
ทำอีก
น้องเตยชอบไหมครับ
ถ้าอยากทำใหญ่กว่านี้ก็เอาเก้าอี้มาต่ออีก
เติมอีกเติมอะไร
ทำอีก ผ้าห่มหมดแล้ว เอ้ยมีอีกแต่ว่า
น้องอุ้มคิดเองเหรอทำอย่างเงี้ยลูก
ใช่เพราะตอน หนูอะคิดเองตอนแรกอะพอเก้าอี้มาต่อกันหนูไม่ได้เอาผ้ามาคลุมแล้วพอคิดได้ก็เลยเอาผ้ามาคลุม
ว้าวสวยจังเลยอ่ะแม่เข้าไปนั่งด้วยได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวเข้าได้
โอ้โห
เขาไม่เลย เข้า
ไหนเข้าไปดูซิอ้าวน้องหาย เจอแล้วเจอน้องแล้ว
ไดโนเสาร์ก็มีนะ นี่หมอนมีหมาที่น้องชอบด้วย
โอเคคลิปนี้น้องอุ้มน้องเตยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตามช่อง YouTube น้องอุ้มน้องเตย Channel ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องเตยบ๊ายบายยังครับ
บ๊ายบายก่อนเด้อ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ยายมัน